โอ้โห รถใหม่เลยครับพี่น้อง ไม่ถอดด้ามของแท้เลย เมื่อกี้ยังไม่สึกเลยครับ <laughs> สียังไม่ถลอกเลย โอ้โห SM ครับ สวยงามครับรุ่นนี้ ยืดสุดเลย สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้ครับพาดูเจ้า Kobelco ครับ SM SK 200-10 นะครับ ไม่ถอดด้าม นี่ครับ ยืดสุดเลย ดึง slope ครับ งานนี้ให้ดูการดึง slope ควบคุม control โดยจานแม็กครับ นี่ จานแม็ก โอ้ได้ขับรถใหม่ครับ สบาย อัดจารบีอย่างเดียว นี่ยืดสุดเลยครับกี่เมตรนี่ ดูจากสายตาประมาณสัก5 เมตรนะ ถึงไหม เนี่ยถึงก้นบ่อ5 เมตรถึงไหม ถึงแหละ ไม่4ก็5แหละ4 สูบเท่านั้นครับ แต่แรงจัด JO5E ครับผม เป็นเครื่องฮีโน่นะครับตัวนี้ ใบแท็ก80 เซนครับปุงกี 0.93 น้ำหนักก็ประมาณ21 ตันครับ ได้นะได้ไหม โอ้จานแม็กยืนแบบเสียวๆเลยนะจานแม็ก นี่ครับดูการดึง slope ครับ ตามไปครับ จานแม็กบอกโอ้ FC เลยครับ <laughs> ทีมงานเสียบิ๊กครับ BRP ยังยืดไม่สุดนะ ตัวนี้มีม้าอยู่155ตัวครับ ถือว่าเยอะนะ ปั๊มนี่มัน K5V หรือ K7V ฮะ พี่น้อง ผมไม่แน่ใจนะครับปั๊ม น่าจะเป็น K7V หรือเปล่า เพราะว่ารุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาเล่น K7V กันหมดแล้วครับ น่าจะ K7V มั้ง ใครรู้ก็ตอบครับ การเล่นแมคโครครับบางคนนะครับ เลือกที่ราคา บางคนก็เลือกที่ อะไรนะ ความนิยม นะครับ บางคนก็ เลือกที่ความชอบ <laughs> บางคนเลือกที่ว่า ซื้อมาแล้วขายได้ราคาไม่ขาดทุน นะครับ รถตลาดนะครับ บางคนก็เลือก ที่สภาพพื้นที่ครับว่าดินแบบไหนนะครับ ดินแข็งไหม หินไหม ถ้างานหินก็อาจจะเป็นแคทนะครับ โอ้100 กว่าชั่วโมงครับพี่น้องคันนี้ โอ้มีเกรดเดอร์ทำทางอีกข้างล่างครับนี่ โอ้140 H หรือเปล่า140อะไรน่ะนะ โอ้เอาแบบสะอาดเลยครับ นี่ครับ งานหลวงครับต้องเก็บให้สะอาดนะครับไม่งั้นไม่ผ่าน ราคาตัวนี้น่าจะประมาณ3.4 ล้านหรือเปล่า ศูนย์รวมโกเบเลยครับตรงนี้ โน่นครับ SM ล้วนๆครับเดี๋ยวพาไปชม คลิปหน้า ดูดึงสโลปก่อนนะครับ มาทำทางให้10 ล้อครับ โอ้ รับหน้าที่ดึงสโลปคันเดียวก็พอแล้ว อันนี้น่าจะเป็น slope 1:2ครับ น่าจะ1:2ประสบการณ์เยอะพอสมควรครับ อ๋อพี่ อ๋อ เติมน้ำมันก่อน รถน้ำมันมาแล้วครับ เอาละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งโน้นครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ